ปานใดล่ะนี่ โอ้ใส่งามๆนี่เห็นบ่ ติดตาสะดุ้งน้อยแฮง โอ้พุดมีอยู่นั่นก็ได้ ได้ตักอยู่ครับ แต่ว่าอยู่ไกล เป็นปลาขาวสร้อย คอยขาวสร้อยหรือปลากดติดดีแท้ติดด่าง คอยมา ถ้ารุ่นช่วงน้ำแดง สะดุ้ง ห้าด่างมีแต่ด่างด่างสะดุ้งใหญ่อยู่นี่ครับพี่น้องยังบ่ได้ยกอยู่ แต่บ่แน่สิยกแต่ยามคืนครับเพราะว่าปลาบ่แม่นปลาน้ำแดง คุณก็แม่นเถิง เอาเดี๋ยวว่าเจ๊สิพาไปเขื่อนยางเด้อไปเอาไปเบิ่งทางเขื่อนยางเด้อ ครับสวัสดีครับบ่าวเจ๊ก อีสานบ้านนาสวนครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นหว่านแหครับก็ พอใจครับ ปลาจอกหว่านแบบบ่บ่ได้หว่านเหยื่อครับหว่านอยู่เทิงสะพาน มื้อนี้มีแต่ปลาจอกเข้า ปลาก็มีแต่ตัวงามๆเดี๋ยวลุ้นเบิ่งบาทนี้ครับพี่น้อง
โอ้ย
ลุม
จำเด็กน้อยเฮ็ดเล่น
<laughs> โอ้คันไว้บ้านแหแตกบางยานคักอยู่ที่ได้เป็นบาทละโลพุ่นละ เดี๋ยวเบิ่งบาท
มามีปลาจักตัว
โอ้ยท่านแหแตกสิได้คักหลายกว่านี้อยู่ครับ เข้าทุกป่าปลาอีแป้งปลาพุ่น ปลา อิหยัง
อีซอยปลาซอย
ปลาซอย
มันเป็นหยังว่ามันกินลูกกันหมองใดเบิ่งก่อนเบิ่งแหก่อน
แหว่าแตกครับพี่น้อง
แต่ละลูกเบิ่งดูมันใส่
เช็คมา มาแล้ว พอ พอฝนมาแล้ว
เออคือนางพระเพียบเอาปันไปวัดเถอะ
<laughs>
อยู่ขาวหลาดไหม
ว่านแหว่าแตกน้องอย่าง
เนี่ย
คันแตกเข้าเข้าครับ
แม่นบ่
ปลาเข้าอยู่เสีย
เขาอยู่เถอะ
เขาต้มกินเบ็ดเขาก็ได้
หือ
กินเบ็ดอยู่
ไปเบิ่งปลาในรังมีแต่ปลาจอกไว้ต้อยเลย
เฮ้ย ไปเฮ็ดจังไหนได้พระจอก
เอาเงี้ยปลาจอกลงไหมมือนี่ไหม
ได้อยู่หกโล บาทนี่ ขนาดแหบ่แตกเลยนี่เดี๋ยวรุ่นบาทต่อไปครับพี่น้อง
จำยน ก็ได้ลงตัวมึง
<laughs> ใครตัวมันติดให้เนาะ เอารุ่นบาทต่อไปครับ เดี๋ยวรุ่นไปนำกัน
ติดมันเจ้าลงน้ำเนี่ย
รุ่นเบิ่งนำกัน อืม ปลาละไป อ๋อต่ำแล้ว
ว่าบ่แม่นได้เจ้าเจ้าได้
โอ้ได้อยู่ครับ บาทพาดนี่ยากเนาะแห่เรือเนาะ ในทุกบาทเน้นน้ำลึกครับพี่น้อง เลือกหวานเอา โอ้ขาวเลยดิพ่อคุณนะ ปลา ขาวเลยดิพี่น้อง เอา
ตัวเล่นบ่
ปลาจอกตัวนึงอยู่ใส่งามๆอยู่ปลาจอก ปลาจอกเข้าอยู่ตัวนี้ โอ้ย ลงท่อลงท่อลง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 ปลายังหายากอยู่
มันคือยังปวดกันล่ะ
แต่ละตัว ว่าสิได้เนาะเตี่ยเนาะว่าเนี่ย ขึ้นมาบางอย่าง ใส่งามๆเลย เนาะ โอ้พี่น้องมึงป่าใช่ไหมเบ็ดเจ้าคือหมานแต่เบ็ดไหม
กดครับ
คือวัดปรากฏครับพี่น้อง
กดข้าง กดดำครับ
เบ็ดมานี่ดีดวงนี่ นะครับรุ่นบาทขึ้น เข้าอยู่ป่าตะเพียน นักตึงเลยว่าฉัน
มันหนักจังไหนไปของไม่เนาะ
โอ้ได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 ้ ปลาจอกขึ้นปลาขึ้นมื่อนี่ซะนะ ถ้าลองหนังถือกระแม่นละ ของแท้เลย
ตัวละประจอบ ไปอยู่
โอ้ใส่งามๆเลยเห็นบ่
ไปอยู่
โอ้ยวานเอาไปจอกเนี่ยไปก้อย
เงี้ยง
วานน้ำไม่ลงกลาง
มาบ้านหลด มาเข้าบ้านหรอ
ฮะ
มาเข้าบ้านมาบ้านนะ
ถึงวานนี่ละ
มันคามันคาเกมันมองเลยนะแม่เตี้ย
ถ้าเก๋ มันขาดตัวตาย
อืม ครับ
พวกนี้มันขาดตัวตาย
คันว่าค่าตัวคันว่าค่าเกบ่มีได้มันบ่เนี่ย
บ่ แต่ว่า มันขาดตัวตายแล้วจัดป่าเนี่ย
เข้าเกแล้วอยู่กิ้งนิ่ง
เขาว่านแหน้อยได้ผลนี่ผล แหเขาเจ็ดแปดสองเดือนนี่
ไปใส่งาม
เขาว่านแหน้อยตัวเด่นนี่ แต่แหใหญ่ตัวเด็กถือหลายก็นี่เด้
เดี๋ยวมาสรุปตัวปลากันครับ บาดหวานก็บ่ค่อยได้เห็นปานใดหรอกนี่ ตัวปลาในหลายเติมอยู่ครับพี่น้องนี่ จาก เกือบสิบพุ่นแล้วเนาะเตียเนาะ เลยสิบเลยเตียโอ้ถังนี้คือถังใหญ่เลยเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ไปก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นไปลุ้นใหม่ครับสวัสดีครับ